สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ทาง แอดวิไลครับเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่40ครับ มาพบมาเจอกับแม่ครัว กับปู่40พร้อมนะครับได้ยินว่า เพิ่นฝันดีนะครับมื้อนี้สิพา FC ทางช่องครับ มาสัมผัสสดๆกันว่าเพิ่นฝันเป็นแนวใด สิฝันเป็นเงินเป็นทองบ่ สำหรับแม่ครัวปู่40 1 ธันวาคม 2566 นี้ สิฝันผ้า FC โศกมันกันบ่นะครับ เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญ FC ใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางเด้อครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เข้าไป สัมภาษณ์ไปถามไปคุยกับแม่ครัวปู40พร้อมๆกัน หรือว่าแม่ครัวพารวยนะครับ เพิ่นเปิดช่องใหม่แล้วนะครับ โดยไปกับทีมงานวิไลให้โชคนี่แหละครับ ไป พูดไปคุยกันกับแม่ครัวลองเบิ่งว่าฝันเป็นจังใด นะครับสิโศกสิมานกันบ่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อเซียนอุดร วิไล
ให้โชค
ให้โชค
ไปน้ำกันซุมือลงซื้อส่องกันซุมือแม่ครัว
แม่น FC สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ
หลงกัน
ครับลงกัน
ค่ะ ก่อนอื่นแม่ครัวฝากขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัว กดกระดิ่งให้แม่ครัว
ฝากเนี่ยซ่องซื้อหยังบอก FC เพิ่นแหน่
อันเอ้ ยฝากส่องแม่ครัวในเด้อค่ะผู้ที่ว่าหูจักเนาะพ่อเพชรเนาะ
ผู้เขามาใหม่
ผู้เขามาใหม่ แม่ครัวเปิดช่อง ได้4-5มื้อแล้วเด้ ชื่อช่องว่าแม่ครัวพารวยกับวันนี้จากแม่ครัวคือเก่าล่ะพี่น้อง
มื้อนี้จากแม่ครัว
แม่น
เอ้า
แม่ครัวพารวยนะครับ
สิ
แม่น
ช่อง YouTube ของแม่
ทีมซื้อเจ้าของจังไดเนาะ
สิทิมซื้อเจากของกับบ่ได้บาดนี่เพิ่นเพิ่นแม่น
ครัว
ครัวปู40คนที่ฮู้จักหมด
แม่นค่ะ
ครับ
แต่ว่ากับเปลี่ยนแนวหนึงคือว่าภาพเปลี่ยนแนวใหม่คือว่าผ้ารวยเด้บัด
พารวย
แม่นบ่พ่อเพชร
แม่นพารวย
แม่นพารวยจริงๆครับพา
พารวย
แม่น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 
รวยจริงๆฝันแม่นด้วย
แม่น อันว่าจังไดก่ออันคือมาสัมภาษณ์แม่ครัววางไดก่อ
ห่วยได้ยินข่าวเนาะ
โอ้ยเห็นบ่
ได้ยินข่าวว่า
ว่า ฝันดีแหม
ฝันดีฝันแม่น
ฝันคักแท้
อันดีอยู่บ่เฮ้ออันแต่ว่าเรื่องฝันอีหลีดิ
ตัวเลขแม่นตัวเลขวิ่ง
โอ้อันงวดที่แล้วคือว่าอัน
แต่ว่า ฝันได้หน่อไม้งวดที่แล้วนั่น
บ่งวดที่แล้วคือว่าหมาน14บนคักแท้
เป็นห้าง
เออ
หมาน14 บน
จังใดจังว่าทื่นบนอย่างเดียว
ซื้อบนอย่างเดียวซื้อเลขไง
อันเว้ากับอันซออันแม่หมูอยู่ว่า อันฝันได้หน่อไม้ที่หมูเฮ้ย อันเป็น14ที่แม่อาซั่นเว้ากัน เป็นอีหลีแม่แต่ว่าของไปขึ้นบนบัด
เออ อืม
ซื้อแต่บนคือว่าหมานบนซะเนาะ
เป็นให้
หมานบนคักขนาด
เอาว่าเป็นหยังบาดนี้เฮาต้องไปหน้าลงล่างขึ้นบน
เอาแนวทางรัฐบาลมีบนมีล่างอยู่แต่ใดเด้ล่ะ
เออแม่น
คนลืมซื่อ
แม่นแม่น
มีบนกับลาง
แม่น
ๆบนกับล่าง
แม่นสองอย่าง
บ่มีกลาง
แม่น
บ่มีกลาง แม่นพ่อเพชรเพราะว่า
โอ้ย
มีบนกับลางมีเต่งมีโตด
คนลืมซื่อๆ
บ่แม่นหยังดอกอันเลขแม่ครัวมันเป็นตาบนน่ะนะ
ครับ
อืมบ่แม่นเด้ อันนี้เขาเรียกเขาฝันแหม
เสียมันคัก
บ่หมายถึงงวดที่ผ่านมา
อืม
งวด14น่ะดอก บาดนี้งวดนี้ฝันได้บาดนี้คันสิมาเมาแนวทางฝันแม่นบ่บาดนี้
แม่นเอาแนวทางฝัน
ฝัน
มื้อวานนี่
ครับ
ตี 4สะดุ้งขึ้นมา ฝันว่าปู่ ไปเฮ็ดจังหันอยู่โรงเรียน ไปเบิดทุกองค์นี่ล่ะในวัด
โอ้ไป สัน
ไปสันจังหันอยู่โรงเรียน
โอ้โรงเรียน
โรงเรียนบ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้มีคล้ายๆมีงาน
แม่นคล้ายๆแม่น
ในความฝัน ครับ
บ้านนี้อัน พระเพิ่นก็ขึ้นไปนั่งเบิดเดตาปูเพิ่นก็เล่นย่างไป อันนั่งเคียมแม่ออกผู้ขึ้นมาเคยมาวัดตะเกาพุ่นละ
ครับ
เพิ่นหูจักกัน
เดี๋ยวแม่ครัวถามเนี่ยบาง ท่าน FC สิเข้าใจสับสนคำว่าปูนี่ปูใด
ปู่40ค่ะ
ปู40เฮานี่ล่ะแม่น
ปู 40เฮา
ค่ะแม่น
บ่โอ
นี่ล่ะ
แม่นแม่นเอ้แล้วขอโทษที่เว้าบ่ถูกเนาะ
ครับครับเอาถาม บ่เว้าบ่จบก็เลยถามแทน
เว้าบ่จบ
FC
แม่นปู่40ล่ะไปนั่งเบาะลงทางขานแม่ออกผู้ขึ้นผู้เพิ่นเคยจำวัดอยู่นี่ละเนาะผู้ขึ้นไปวัดเคยไปวัดไปว่า
ครับครับครับ ครับ
อ่ะเราไปเว้าอีหยังกันเนาะบัดนี้แม่ครัวก็ซุบบักเขียใส่ปิ่นไปนำอยู่เด้หังบ่ทันเอาออก หังนั่งอยู่ไกลๆพี่ละเอาเพิ่นคือไปนั่งใกล้กันแท้ได้เว้าอยู่
อืม
บัดท่านโดนปูเลยก็เคยได้ขึ้นไปสันเขาปู40นี่ล่ะเลยขึ้นไปสันเขาแม่ครัวก็เลยย่างลงไปข้างล่างบ่ได้เอาแนวกินไปใส่น้ำหมูซ้ำบัดนี้กลับมาจังไดจัง
ครับ ครับ
เห็นอันแม่ออกผู้นั่นล่ะ แกเบียร์มาลังนึงแกน้ำส้มน้ำโคกน้ำหยังตั้งซ้ายไล่อยู่อันแม่ออกผู้เพิ่นไปนั่งใกล้ๆนั่นล่ะ
อ
ผู้40ไปืนั่งใกล้ๆ
ม ครับ
เอ้าผู้ใดแก้เบียร์แก้น้ำส้มมาหยังแม่ครัวก็เลยถาม ผู้40เพิ่นถือเลข เอ้าถือเลขตัวใดเนาะบาดนี่เอาเจ้าบ่ฮู้บ่เจ้าไปวัดซุมื้อแม่ออกละถามเพิ่นบ่แม่ตู้น่ะถาม
ครับครับ
โอ้ยบ่ได้ถามเพิ่นตัวว่าซั่นดอกเพิ่นถือเลขตัวใดเนาะเพิ่นละว่า อัน48ว่าซั่น
อืม
ตัวเดียวนึงเด้
48 บ่ครับ
อืม
แม่น
ตัวเดียวแค่นี้เลขฟัน
4
แม่นตัวเดียว48 เอา
อ่ะ 48เด้อ FC
ถือหลายปานใดล่ะเพิ่นคือซื้อเบียร์ซื้ออันน้ำโคกมาหลายแท้ถือ400,000ว่าจังซี่
ห่วย
เพิ่นถือ 400,000
สี่แสน
มันเป็นสองประเด็นที่พ่อเพชรนี่ผมว่าผมฟังอยู่นี่
แม่น
400,000นี่มันสิบ่เป็น400บ่หึ
น่าน
กับบ่รู้คือกัน
เป็นได้เด้พ่อ
อันนั้นความฝันนั่น
อันนี้คือความฝันเนาะ
เออความฝัน
แม่นอันนี้ความฝันของเฮามันบ่แม่นเลขคำนวณคำหยังเนาะมันก็เป็นไป
เออเฮา แม่น ครับเป็นไปได้
มันก็มีทางไปได้บาดที่นี่ อันแม่ครัวล่ะบ่ได้กินเบียร์น้ำหมู่อยู่โอ้ยเอามาให้จัก2ขวดแน่ก็เลยวางสิเว้ยมันก็สิเบิดละล่ะเอาขวดเดียวก็พอละมึงเพิ่นว่าซานผู้
อืม
เพิ่นนั่งอันเทียม
ครับครับ
เทียมลังเบียร์นั่นน่ะ
อ
อืม
เอาไปเอามาแม่ครัวได้เบียร์ขวดเดียว
ืม
อันสิย่างออกมานั่น
อืม
อันสิย่างออกมาจากอันหม่องเพิ่นสันจังหันนั่น
ครับ
อืม
แต่ว่าในความฝันนั่นเพิ่นว่าเพิ่นถือ48
แล้วก็ถูก400,000
อัน แม่นอันซุมอันเอ้าเพิ่นถือหลายปานใดล่ะแม่ตู้ว่าซั่นอันแม่ครัวถามแม่ออกซุมอยู่ในวัดนั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นถือ400,000อันเฮาสิไปตีไปจังไดบัดนี้ให้
อืม
FC ตีช่วยกันพิจารณาช่วยกัน
เออแม่น
ด้วย
FC แฮ่งเก่งเดะแม่ครัว
แม่นแต่ว่าความเป็นตัวเลขนั่นเพิ่นว่า
เพราะว่า ครับ
48
อืม
แม่น
48ถือ400,000
ถึง
กับเบียร์ขวดหนึ่งมันก็ 148
กำเบียร์ขวดหนึงพลคนรักเก่าหนึ่ง
91
อ้าว
51ก็ได้
91นี่มือกับเบียร์ขวดนึงว่าซั่นผู้อัน
ครับ
FC ผู้ลางคนน่ะคอมเมนต์มาให้แม่ครัวฟัง
เอ อ 91 น่ะ
451ก็ได้เนาะ
ครับ
491ก็ได้
แต่ว่าแม่ครัวบ่
เพราะว่าแม่ครัวเป็น
เว้าไปหลาย
ตีเด้
ผู้หญิงเนาะ
แห่งหลายแม่นบ่
ไม่หลาย
บ่เป็นหลาย
แม่ครัว
ครับ
หลาย
บ่เฮ็ดแนวอื่น
อืม ครับ
แม่ครัวเอาตัวเดียวเลย
โอ้เอาแต่ตัวนี้
อืม
เอาแต่ความฝันตัว
แม่น
เอาต้องฝันเอาแต่ 48นี่
เดียวโคโล
แม่นผู้ทุนน้อยงบน้อยก็สิบ่อยากซื้อหลายตัว
ครับเอาบนล่างเลยเนาะครับเนาะ
ตัวเดียวเลย
แม่น
แง่งมันจังน้อยในแม่ครัวให้ผมแคปหน้าจอนำแหน่กับพ่อเซียนอุดร
นี่แม่ครัวเลขแม่ครัวฝันเด้อค่ะนี่บ่แม่นคำนวณแล้วก็บ่แม่นหยังคือแม่ครัวฝันคืน
ครับ
เลขฝัน
วานนี้
ครับเป็นเลขความฝันนะครับ
ที่ออกคลิปไปให้ FC เบิ่งอะล่ะ
ครับออกแล้ว
เป็นเลขความฝันของแม่ครัวด้วยครับ
แม่น
ตัวเดียว
FC ทุกท่าน
เฮาจะฝันแม่นหรือบ่
8448
ถ้าเบิ่งวันที่1ธันวา
เนาะ
ครับ
แม่นบ่
แม่น
แล้วเรื่องที่ผู้เพิ่นถามว่าปู่ได้หลายปานใดได้400,000อันนี้ก็ให้
เออ
FC ไปพิจารณาเอาเนาะแม่ครัวเนาะ
แม่น
ให้พิจารณาเอา
คำว่า 400,000นี่มันสิเป็นหยังก็ให้
เป็น 40 00
40 แล้ว
เออ นั่นล่ะ อันนี้เฮาให้ FC ไปพิจารณาเอา
แม่นคันเฮา
แต่ว่าคือเฮาเอาตัวนี้ละเป็นยืนหลักไว้ก่อน
คันแม่นเฮาฝัน
เอา 8448 เป็น
แม่น
ครับพ่อ
หลักไว้ก่อนยืนเป็นหลักไว้ก่อนบน
แม่น
ครับ
ล่าง
ผู้ตีความฝัน FC ผู้ตีความฝันนั่นผู้ตีเก่งเพิ่นก็เก่งเด้
แม่นเก่งๆ
เห็นบ่เพิ่นตีหน่อไม้ว่าแม่ครัวฝันได้หน่อไม้เพิ่นตี14เพิ่นยังถูก
44
ฝันว่าแม่ครัวฝันได้หน่อไม้สองเที่ยแล้วเพิ่นก็ถูกสองเที่ย
เออคันแม่นผู้ตีเก่งบ่เก่งคือผมก็ว่าหน่อไม้ต้องแกงใส่ผักขาผมก็สิตีไปจั่งซี้แหล้ว
ไว้
แม่น
เอ้าผู้บ่เก่งเนาะพ่อ
แม่ครัวนั่นตีไป
โอเค
ตีบ่เป็นเนาะ
17เพิ่นละว่า14 14เพิ่นก็ถูกอีหลีอะ
ครับอ๋อครับ
แม่ครัวฝันได้หน่อไม้ยามใดน่ะ
หน่อไม้ก็1แม่ยิ่งก็4
แม่น แม่น
เป็นจั่งซั้นบ่พ่อ โอ้นั่น
1441
นั่นแหล้วก็เป็นคือความเขาเจ้าอีหลี
คือ นั่นคือความฝันงวดที่ผ่านมา
แม่น
แม่น
ความฝัน
นี่ความฝันงวดนี้ครับ FC 8448
แต่ว่างวดนี้อันนี้งวดนี้บ่ได้ตียากเพราะว่าเพิ่นว่าเป็นตูมาแล้ว
8448 เป็นตัวมาแล้ว
เป็นตัวมาแล้ว
ครับ
แต่เฮาสิฝันแม่นบ่ เฮาก็ต้องรอเบิ่งคือว่า
คนฝันคนเคยฝันแม่นก็ต้องแม่นคือเก่าครับ
ครับ
แม่น
แม่น
8448 บนล่าง
สาธุ
เป็นแนวทาง
อย่าลืมด้วยครับ
เป็นสะพานบุญให้
FC
FC
ครับ
ขอให้เป็นสะพานบุญให้ FC โลดเถาะอันแม่
ใจ ครับ ครับ
สิได้มาสร้างโรงครัว
ครัวนี่ แม่นค่ะ
ครับ อ้าว
สิได้มาสร้างโรงครัวซอยกัน
ให้
ครับ
ผู้มีหนี้มีสินก็ให้ได้ปลดหนี้ปลดสินให้สำบายมกสำบายใจเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
ครับ
แม่นอยู่ครับ
ครับแม่น ขอกราบขอบคุณแม่ครัวที่แบ่งปันแนวทางนะครับแนวทางก็คือแนวทางเด้อครับ
ค่ะ อันจะซิมหลายเด้อ FC ซิมหน่อยๆหาแม่
ครับ
อ่า
ครัวฝันบ่แม่น
แนวทางก็คือแนวทางนะครับ
เบาๆไว้แน่เนาะ
ค่ะเบาๆ
นี่คือแนวทางของแม่ครัวนะครับขอขอบคุณแม่ครัวหลายๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับแม่ครัวครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับหลังจากฟังแม่ครัวพูดคุยกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางแอดวิไลเสียบอไดโซสคริปต์นะครับเพราะว่าแนวทางตัวเลขครับ8448แค่นั้นนะครับมักชอบเขาก็จังตามมาบังกับปล่อยผ่านนะครับ ทางส่องเสนอเป็นแนวทางนะครับเป็นเลขแนวทางความฝันนะครับว่า ปู40ถือเลข4884ได้400,000พิจารณาเอาฝากตอนกัน สุดท้ายนี้ให้ FC ทั้งช่องคุณพ่อคุณแม่ สุขๆมันๆลำด้วยสุขุสุขคน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ